เอาละสวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่Gamer นะฮะนะครับ กับเกม AFK Journey นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับ การดันพลังนะครับทำยังไงให้แบบว่า ซี พี เราเยอะๆนะครับ แล้วก็ผ่านด่าน AFK ได้แบบว่ารวดเร็วทันใจนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปด่านสูงๆได้ไงนะครับ นี่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่โกงนะครับ เอาไว้ลงด่าน AFK นั่นคือตัวอะไรนะครับ จะมาบอกให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าตัวที่เราเป็นสายฟรี เติมไม่เยอะหรือว่าเติมน้อยเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ คือตัวอะไรนะครับ อันดับแรกการดัน ซี พี ของเราอันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ อ่าที่ตัวเกมนะครับ แล้วเข้ามาที่ตรง AFK ครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่าน สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะที่เราจะสามารถนะครับ ดัน ซี พี ของเราให้ได้เยอะๆนั่นคือ การผ่านด่าน AFK เพื่อรับรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงนะครับ ทองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ กล่องต่างๆนะสามารถรับในนี้ได้หมดนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือเจ้านาฬิกาทรายอันนี้นะครับอนาฬิกาทรายอันนี้นะครับ เราสามารถกดได้นะครับ แล้วก็กดฟรีได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดนะให้ไปกดตอนที่ประมาณแบบว่า เราไม่สามารถที่จะแบบดันผ่านไปได้แล้วนะครับ หรือว่าเราทำกิจกรรม quest หลัก quest รองอะไรให้เสร็จทั้งสิ้นนะครับ แล้วแบบว่าไม่สามารถดันไปต่อได้แล้วให้กดนะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งด่านสูงเรายิ่งได้สมุดมาอัพเวลได้เยอะนะครับ อันดับสามนะครับ อันดับสามคืออะไรคือการเพิ่มเลเวลฮีโร่นะครับผมเพิ่มฮีโร่ฮีโร่เนี่ยให้เท่ากันนะครับเลเวลสั่นพ้องนะครับเขาบอกว่าเลเวลสั่นพ้องตอนนี้คือเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับให้เพื่อนๆมาอ่านดูนะครับ แล้วก็อันดับสามไปแล้วใช่ไหมอันดับสี่นะครับ อันดับสี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ เพื่อนให้เพื่อนมาดูว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ อยู่เลเวลอะไรเป็นสีอะไรนะสีม่วงสีทองสีขาวนะครับ ก็สีฟ้ามาดูนะครับ แล้วก็วิธีการอัพเลเวลนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงที่ว่าเลเวลสันพ้องเฉลี่ยนะครับ ของการเปิดหีบนะครับ คือเจ็ดสิบหกนะตอนนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือแปดสิบนะครับ สันพ้องนะไปถึงเลเวลแปดสิบตอนนี้ผมใส่อาวุธขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ผมจะอัพอาวุธเป็นเลเวลแปดสิบได้นะครับ ก็ต่อเมื่อผมขึ้นเลเวลถึงแปดสิบนะ ตอนนี้มันจะขึ้นทุกๆห้าเลเวลนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหามาใส่กันนะครับ ต่อไปอันดับห้านะครับ อันดับห้าคืออะไรนะอันดับห้านั่นก็คือการไปตี monster นะครับ แล้วก็ตีหีบนะครับ เก็บหีบให้หมดเลยนะครับ เก็บหีบให้หมด แล้วก็การตกปลาเนี่ยเพื่อนๆแต่ละเมืองนะครับ แต่ละเมืองแต่ละแผนที่จะมีปลาเป็นสีขาวสีทองนะเพื่อนๆไปเก็บนะครับ ก็ไปเก็บนะครับ แล้วก็จะได้รับรางวัลนะ เอารางวัลที่แบบเป็นกิจกรรมที่เขามาส่งนะครับได้ตั๋วกาชามาเปิดนะครับ แล้วก็ต่อไปการเลือกตัวลง AFK ผมแนะนำว่าให้เพื่อนกดเข้ามาดู AFK ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าท้าทายนะครับ กดที่คำว่าท้าทายแล้วเพื่อนๆกดดูตรงใบไม้นะครับเขาจะเขียนว่าเมื่อมีฮีโร่สามตัวนะครับ แล้วก็วงเล็บสามบวกสองคืออะไรนะครับ วงเล็บสามบวกสองก็คือ คนที่เราจะได้ buff ก็คือเราต้องลงฮีโร่ที่เป็นเผ่าเดียวกันถึงสามตัวนะครับ แล้วเราจะได้ buff มาหนึ่ง buff นะครับ แล้วก็บวกอีกสองตัว อีกสองตัวคืออะไรนะครับ ก็คือฮีโร่เผ่าอื่นนะครับ อีกสองตัวที่เหมือนกัน หรือว่าที่เขาเขียนว่าสี่ทับห้านั่นก็คือฮีโร่เผ่าอื่นก็ได้นะครับ เป็นแต่แต่ละเผ่ากันก็ได้นะครับฮีโร่ที่เพื่อนๆที่แบบว่าไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดก็คือฮีโร่ที่แบบว่าลงสามารถลงผ่านด่าน AFK แบบได้แบบง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆควรมีนะครับ ผมเป็นแท้งนะครับ เป็นอ่าไม่ใช่เป็นแท้งนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นแท้งแต่เป็นอ่าทางด้านของโจมตีนะครับ เป็น fighter นะครับ เป็น fighter โจมตีเป็นลูกขวานนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้มักจะใช้บ่อยๆก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวนี้ อ่า บูทัสนะครับ ผมบูทัสนั่นคืออะไรบูทัสนั้นเขามีเอฟเฟกต์ของเขาคือเป็นอมตะนะทุกคนนะ เป็นอมตะนะไหนนะเดี๋ยวดูกันนะมันอยู่ตรงไหน อ่าดูนะครับมันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ลด damage นะครับ เป็นอมตะแล้วก็ลด damage อ่ะนี่ครับ บูทัสจะมีภูมิต้านทานนะครับ skill สามของเขานะครับ จะมีภูมิต้านทานนะครับ โจมตีถึงตายนะ ได้รับเป็นครั้งแรกจะอยู่ห้าวินาทีนะครับ อันนี้ก็คือนี้ skill นี้นะครับ บูทัสนะครับ ใช้ในการ tank tank มอนเนี่ยนะครับบูทัสเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้อง up ยังไม่ต้อง up level ให้ให้มันสูงนะครับให้ให้มันแบบว่าต่ำไว้นะครับ คือแบบไม่ได้ว่าว่าต่ำต่ำแบบคือแบบไม่ up เลยนะ ให้ up ไปพร้อมๆกันแต่ว่าให้ up level ตัวอื่นนะนำไปก่อนนะครับ ใช้บูทัสนะครับ เป็นตัวแทงห้าวินาทีเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเร่ง damage ได้นะครับโลเวนนะครับโลเวนหรือว่าจะใช้ทางด้านของคุณยายดานี่นะครับเพื่อมา stun เพื่อจะได้ heal ของเรานั้นจะได้สามารถ heal ทันนะครับและใช้เป็นอ่าการเร่งนะครับ artifact ใช้เป็นคาถารู้แจ้งนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเร่ง boost ความเร็วในการแบบให้ทางด้านของโลเวนเนี่ยสาย support เนี่ยเขาจะมีแบบว่าค่าพลังเริ่มต้นมาให้อยู่แล้วประมาณสักบางตัวครึ่งหลอดบางตัวเกือบเต็มเลยแล้วแต่นะครับเอาเอามา boost นะครับส่วนตัว damage ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของดิเลเมนะครับ เป็นสายของอ่าใบไม้นะครับ สายพืชนะครับ เป็นตัวที่ damage แบบแรงเวอร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายตัวนะที่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นการอัญเชิญนะครับฟอร์เบลเนี่ยนะครับฟอร์เบลนี่จะเป็นตัวที่แรงมากเลยนะแรงแรงแต่ว่าไม่ได้แรงถึงขนาดของลิเลียเมนะครับ ก็ผมจะใช้บนอยู่แค่นี้นะไม่กี่ตัวนะ ก็ผ่านด่านมาแบบชิวๆแต่อันนี้คือที่ยังไม่ได้ไปก็เพราะว่าเลเวลมันแบบห่างเกินไปแล้วนะ <laughs> มันห่างเกินแล้วแต่ว่าเลเวลห่างเกินอ่ะมันไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เราสามารถผ่านได้ถ้าเกิดว่าเรา ซี พี เท่ากันนะครับ ซี พี แบบใกล้เคียงกันมากแต่นี้ ซี พี ผมห่างหนึ่งหมื่นมันก็เลยแบบลำบากอยู่นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมได้นะตัวแต่ตัวปัญหาคือตัวเฮียเนี่ย ไออีกอนะครับ อีกอคือแบบว่ามันกระโดดบูมบิ้งบูมบิ้งไปมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นมือเล่นมือจะเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากด auto ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะไล่ตีแต่อีกอนะครับ ซึ่งผมปล่อย auto นะผมเกลียดเล่นมือนะครับ แล้วก็ตัว ที่เราใช้กันก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซีเซียนะครับ ถ้าเป็นเผ่าดวงตาเนี่ยสำคัญมากเลยนะตัวนี้นะครับ เอาไป combo กับเจ้าหญิงนี่นะครับ เมื่อซีเซียนะครับ ใช้ ulti แล้วอันนี้ ulti แช่แข็งแล้วก็จะโดนแบบสถานะกันรัวๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบง่ายครับ แล้วก็ต่อไปนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถดัน อี พี เอ่อดัน ซี พี ได้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของร้านค้าร้านอาวุธนะครับเพื่อนๆจะถามว่าเอ้ยพี่ไปซื้อตรงไหนนะครับเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ว่าให้กลับมาที่เมืองแรกครับ เมืองแรกตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นร้านค้าตรงนี้ครับศูนย์การค้าไปมาเข้ามาเลย ศูนย์การค้าแต่ละที่นะครับ ก็จะมีของให้ซื้อไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นตรงนี้นะครับ จะใช้แต้ม อ่าแต้ม monster นะครับ ในการซื้อนะครับ ก็กดคลิกเข้ามาเลย นี่ครับ ตัวแต้ม monster นี่เขาก็เขียนว่าทองที่มีคละนะครับเป็นคือศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้เฉพาะนะครับ อ่า ของที่เก็บช่องเขียนของมันลงอ่าจะมีนะ นี่เราคลิกเข้าไปเลยซื้อนะครับมันจะใช้ในการเก็บ quest นะครับ ก็คือใช้ใช้ใช้แต้มศิลาศักดิ์สิทธิ์จาก monster นะครับผม สิ่งที่แนะนำคนซื้อนะครับ ช่วงแบบว่าถ้าเพื่อนๆอยากเร่งเลเวลนะครับเร่ง ซี พี เยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อนี่นะครับ อ่าคู่มือการฝึกนะครับ แล้วก็ทางด้านของพวกอาวุธเนี่ยนะครับ ซื้อซื้อนะครับสองอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้าน โรงหลอมนะครับ ไปที่ศูนย์การค้าโรงหลอม โรงหลอมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ อุปกรณ์นะครับโรงหลอมเหล็กเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์นะครับเขาจะรีทุกๆวันนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับว่า เราไปซื้อตอนไหนแล้วมันจะรีตอนไหนนะครับ เราเข้ามาดูเลยนี่นะครับเขาก็จะสุ่มเลเวลมานะครับเป็นเลเวลของเรานะครับ แต่ละแต่ละเบื้องเนี่ยจะเปิดนะครับ จะเปิดเลเวลให้เราครับ ต่อไปเนี่ยป่าความมืดที่สี่นะครับ มันจะ มันจะเปิดแล้วมันกำลังกำลังจะเปิดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นน่าจะเป็นเลเวลเก้าสิบหรือเลเวลเก้าสิบห้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องถามคนที่เขาแบบเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟที่เขาเล่นก่อนนะนี่นะก็จะเป็นเปิดอย่างนี้เราก็มาซื้อซื้อเก็บได้นะนี่คือผมเปิดหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวแค่ ป่าเลเวลสี่นะครับที่ยังไม่เปิดนะครับ แล้วมีอะไรไหมที่สามารถเพิ่มพลังได้อีกนะครับ ก็จะมีทางด้านของ โหมดต่อสู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น arena ดินแดนแห่งความฝันนะครับบททดสอบนะครับ แล้วก็คิวยิ่งใหญ่นะครับ กระดานจำลอง เอ่อเขามงกต มนตานะครับ แล้วก็โดนกิตติยศนะครับ พวกนี้จะได้เป็นของรางวัลนะครับ ให้เพื่อนๆเอามาอัพตัวนะครับ ก็มาเล่นกันนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ กิวนะครับ ต่อไปเป็นกิวกิวก็เข้ามาให้เพื่อนๆเข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมไปรับของด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรางวัลพวก arena พวกอะไรที่ลงกันไว้นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบท้าทายนะครับผีกิวนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามารับด้วยอย่าลืมนะครับ แล้วก็มันมีการทรัพยากรสรรหาฮีโร่ให้เลือกเรานะครับ เราจะเอาอะไรแล้วก็ทรัพยากร exclusive อันนี้เอาไว้ up skill นะครับ อันนี้คือทรัพยากรสรรหาฮีโร่ผมจะเอาเป็นอันนี้อันบนนะครับ นี่ ผมจะเอาอันบนนะ แล้วผมต้องการตัวมาเปิดของ <laughs> ต้องการเอาเอาเอาตัวมาเปิดของนะครับ อัพ skill นั้นผมอัพอัพเต็มไปแล้วนะตอนนี้นี่เราก็จะได้มาเพียบเลยนะครับ นี่เป็นไงเก้าแสนแบบรุ่งรวงนะรุ่งรวยรวยรวยเลยครับผมตอนนี้คือคือรวยเลยนะครับนี่ นี่เห็นไหมหีบสี่สิบเจ็ดหีบนะครับ อ่าเราก็ได้รางวัลมาแล้วนะ อ่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบเส้นทางขุนนางนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนเนี่ยเราสามารถกดรับแล้วก็กดส่งของขวัญให้เขาได้นะครับ เราก็จะได้ของขวัญมาเราก็กดรับไปเลยนะครับ เราก็จะได้ของมานะครับ นี่เป็นรูปหัวใจนะครับเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับก็เพื่อนๆก็ไปทำกันจะให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอีเวนต์เนี่ยก็กดรับของขวัญไปแล้วก็มาสุ่มกาชาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ท้าทายแล้วก็นี่ก็เป็นการฟื้นฟูพลังงานนะครับ ท้าทายอะไรเนี่ยเราก็มาเก็บรางวัลนะครับ เพื่อนๆก็เป็นอีเวนต์ใหม่ฝึกฮีโร่นะครับ ผมแล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะศูนย์การค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะหามาได้นะครับ แล้วก็ฮีโร่ที่เพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเล่นเป็นเผ่า นะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอยากดันพลัง ซี พี อะไรให้มันเยอะถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายเติมนะผมผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเติมเยอะหรือว่าแบบว่า เก่งกะอ่าสายฟรีนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นเผ่า เผ่าพืชนะครับ เผ่าพืชนี่เล่นง่ายสุดแล้วนะครับ ถามว่าเล่นง่ายสุดยังไงนะครับ ก็มาดูเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันหายังไงนะครับให้เพื่อนเข้ามาดูในฮีโร่เนี่ยนะครับเผ่าพืชเนี่ยมันเล่นเล่นง่ายยังไงนะครับ คือตัวอื่นอ่ะ ถามว่ามันเล่นมันเล่นยากไหมมันมันก็เล่นไม่ยากนะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวมันบาง ตัวมันจะบางนะครับแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีสายที่แบบว่าเรียกเอ่ออัญเชิญนะครับ อัญเชิญสัตว์อัญเชิญมาต่อต่อสู้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นทางด้านของพืชเนี่ยจะมีทางด้านของตัวนี้นะครับ อ่า ฟอร์ฟอร์ลาเวลเนี่ยนะครับ เป็นการอัญเชิญออกมานะครับ แล้วก็จะมีทางด้านอีกตัวหนึ่งก็ มันมันไม่มีละ มันผมไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนกนะครับเอาช่วยในการโจมตีนะอันนี้คือตัวนี้คือดี อันนี้เป็นฮิวนะครับ เป็นฮิวเป็นแท้งฮิวอันนี้เป็นแท้งฮิวนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างนี้ อ่ะมาดูกันเพื่อนๆคลิปคลิปอ่านกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ เมื่อได้อันนี้แล้วนะครับ เมื่อได้เผ่าที่ตัวเองเล่นแล้วนะครับให้เลือกมาก่อนเลย เป็นเผ่าที่ตัวเองเล่นนะครับ แล้วตัวต่อมาที่เพื่อนๆควรจะมีนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะครับทอรานนะครับ แล้วก็ตัวนี้สโมกี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของ ไอ้ตัวนี้นี่นะครับอีกอนะครับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับโลแวนนะครับ ไว้เร่งพลังงานนะครับผม แล้วก็ทางด้านของ บุทัศนะครับ บุทัศนะครับถ้าเกิดว่าแล้วตัว damage ล่ะเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยพี่แล้ว ตัวตัว damage ที่เราจะแบบ เอาไว้ไว้เล่นน่ะ ไว้ชนน่ะ คือจะตัวไหนนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตัวนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากได้ลิลีเมนะครับ เป็นตัววาร่านะครับวาร่านี่เป็นตัวที่แบบว่าเป็นเป็นโลกนะ เป็นโลกนะครับ เป็นโลกระยะไกลกับระยะใกล้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตายของนางเนี่ยนะครับ จะเป็นการสลับเป็นโหมดดาบนะครับ เป็นปืนกระดาบนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ก็เป็นตัวง่ายๆที่แบบว่าเอาไว้ดันพวก AFK Arena นะครับ คือดีมากเลยนะ เป็นตัวล้วง เป็นตัวล้วงแล้วเป็น damage ที่แบบแรงมาก เอาไว้ยิงแบบแถวหลังนะครับ ต่อมานะครับ การสรรหาฮีโร่เนี่ยนะครับ เพื่อนๆให้เข้ามาดูที่ รายการนะครับ บันทึกเนี่ยนะครับ บันทึกตรงนี้นะครับ มันสามารถเลือกได้นะว่าเพื่อนๆจะ สามารถเอาฮีโร่ตัวไหนที่อยากจะได้หรือว่าเรามีแล้วเรากดคลิกเข้ามาดูครับนี่นะครับ มันก็จะมีฮีโร่ที่เอาไว้ให้เลือกนะว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรไอ้เพื่อนกดคลิกเข้ามาดูนะครับนี่แต่ละเผ่ามีทั้งหมดสี่เผ่านะครับเลือกเลือกเข้าไปเล่นได้นะว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวอะไร อยากได้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้มีแล้วหรือยังมีอะไรหรือยังไม่มีนะเพื่อนๆก็เข้ามาเลือกได้นะครับอย่างเช่นลุงต้นไม้อะผมยังไม่เล่นใช่ไหมผมก็จะ ดูนะว่าจะเอาตัวอะไรเข้าไปนี่เพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยนะครับเลือกเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยนะครับนี่ นี่นะครับ ก็มาดูกันนะว่าเพื่อนๆขาดตัวอะไรแล้วก็มาเลือกนะเป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีหรือว่ามีแล้วนะครับนี่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะหามาตอบให้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย